ได้เห็นมากขึ้น เพราะยุคปัจจุบันสื่อใหม่หรือนิวมีเดียกำลังเป็นเครื่องมือสำคัญฮะว่าการเจรจาต่อรองรูปแบบดังกล่าว สังเกตไหมฮะ รัฐบาลไทยที่เกี่ยวข้องอุ๊งอิ๊งเกี่ยวข้องกับทักษิณเนี่ยเขาจะพยายาม ไม่ใช้ความรุนแรง สาเหตุที่เขาไม่ใช้ความรุนแรงกับ ฮุนเซนเพราะถ้าใช้เมื่อไหร่เขมรแพ้แน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะ ที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้ก็มีหลายประเด็นฮะโดยเฉพาะเรื่องของกัมพูชาและก็ความขัดแย้งกับไทย เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ฮะแลกกันไปข้างหนึ่งนะครับอิสราเอลกับอิหร่านถล่มกันอีกชุดใหญ่นะครับกลางดึกวันเสาร์ที่ผ่านมากระพือความขัดแย้งท่ามกลาง ความลุกลามอิสราเอลนะครับอิหร่านเปิดฉากโจมตีใส่กันในช่วงค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมาโหมกระพือความกังวลเกี่ยวกับความขัดแย้งในวงกว้าง หลังอิสราเอลยกระดับปฏิบัติการคู่อริตัวฉกาจแห่งนี้ด้วยการโจมตีบ่อแก๊สที่ใหญ่ที่สุดของโลกเลยทีเดียว ในขณะที่ความสัมพันธ์ยังปึกฮะปูตินนะครับโทรศัพท์คุยทรัมป์นะครับประณามอิสราเอลทำการโจมตีอิหร่าน ด้านประมุขทำเนียบขาวระบุต่างเห็นพ้องให้ยุติศึกนะครับพร้อมกับปลื้มผู้นำแดนหมีขาวอวยพรวันเกิด ประธานาธิบดีวลาดามีร์ปูตินนะครับแห่งรัสเซียนะครับได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาเป็นเวลา ห้าสิบ นาที โดยเน้นหนักเรื่องความเป็นปรปักษ์ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านได้เรียกร้องให้ใช้ความพยายามในการนำพาประเทศทั้งสอง ไปสู่การยุติศึกนะครับขณะที่ประมุขทำเนียบขาวยังแสดงความปลื้มใจที่ผู้นำเครมลินอวยพรเนื่องในวันเกิดที่เกิดขึ้น ในขณะที่ อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับก็อิสราเอลอิหร่านซดกันนะเป็นวันที่สาม ยิวขู่จะจัดหนัก <coughs> ยิ่งขึ้นหลังจากถูกขีปนาวุธเตหะราน ซัดไปหลายลูก อิสราเอลนะครับถล่มทางอากาศใส่อิหร่านเป็นวันที่สาม ขู่เตรียมจัดหนักกว่าที่ผ่านมาหลายเท่าขณะที่ขีปนาวุธหลายลูกของเตหะราน สามารถ หลีกระบบป้องกันภัยทางอากาศเข้าไปถล่มอาคาร แห่งหนึ่งใจกลางของอิสราเอลนะครับด้านทรัมป์ก็โอสามารถยุติความขัดแย้งได้อย่างง่ายดาย พร้อมเตือนอิหร่านอย่าก้าวล่วงการโจมตีผลประโยชน์ของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเป็นสำคัญ ในขณะที่ทรัมป์ก็วีโต้แผนของอิสราเอลนะครับสังหารผู้นำสูงสุดของอิหร่านนะครับแต่แย้มสหรัฐอเมริกาอาจจะร่วมวงสงคราม <coughs> ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาวีโต้แผนของอิสราเอลในการลอบสังหาร ยาดอลเลาะ อาลีคอเมนาอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านเจ้าที่ระดับสูงของอเมริกันรายหนึ่งปีการเปิดเผยกับ เอ เอฟ พี อย่างไรก็ตามขณะเดียวกันผู้นำรายนี้บ่งชี้ว่ามีความเป็นไปได้ที่อเมริกันจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับบริการทางทหารในศึกสงครามระหว่างรัฐยิวกับทางฝั่งของเตหะราน นะครับในขณะที่ประชาชนรับกรรมศึกยิว กับเตหะรานปลิดชีพไปแล้วอย่างน้อยสองร้อยสามสิบเจ็ดรายนะครับฝ่ายอิหร่านเจ็บหนักอิสราเอลนะครับกวักมือเรียกสหรัฐอเมริการุมกินโต๊ะศัตรู อิสราเอลปลดปล่อยนะครับระลอกคลื่นการโจมตีทั่วอิหร่านนะครับส่วนเตหะรานตอบโต้ด้วยการโจมตีด้วยห่าขีปนาวุธรอบใหม่ท่ามกลางรายงานมีคนเสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสิบสามรายในอิสราเอลและสองร้อยยี่สิบสี่คนในอิหร่าน แต่ทั้งสองฝ่ายยังขู่ทำลายล้างกันหนักกว่าเดิมในความขัดแย้งที่ดูเหมือนว่าจะหนักหน่วงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในขณะที่แกนนำก็โวนะครับ คนกว่าห้าล้านคนจะชุมนุมต่อต้านทรัมป์ทั่วสหรัฐอเมริกา ประชาชนกว่าห้าล้านคนเข้าร่วมต่อต้านเดินขบวนทรัมป์นะครับไปทั่วสหรัฐอเมริกาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา จากคำกล่าวอ้างของฝ่ายจัดกิจกรรมนะครับ No Kings นะครับที่มีการจัดแสดงพลังคัดค้านนโยบาย ต่อต้านคนเข้าเมืองอันเข้มแข็งของโดนัลด์ทรัมป์นะครับประธานาธิบดีรายนี้ขณะเดียวกันมาตรการปลดลูกจ้างกลางของสหรัฐอเมริกาก็กำลังเกิดขึ้น ในขณะที่ผู้นำฝรั่งเศสก็ค้านทรัมป์ดึงปูติน เข้าช่วยทำการหย่าศึกอิหร่านนะครับกับอิสราเอล ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองของฝรั่งเศสกล่าวระหว่างการเยือนเกาะกรีนแลนด์วันนี้ว่าตนเองไม่เห็นด้วยกับแนวคิดจะนำสหรัฐอเมริกา จะดึงประธานาธิบดีวาโลดิมีร์ ปูตินนะครับแห่งรัสเซียเข้ามาเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลโดยย้ำว่ารัสเซียขาดความน่าเชื่อถือ ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับ เอ บี ซี News นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกากล่าวว่าตนเปิดกว้างที่จะให้ปูตินซึ่งยกทัพบุกยูเครนจะยังคงไม่ให้ความร่วมมือในกระบวนการหยุดยิงที่ทรัมป์ เองพยายามผลักดันอยู่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการสงบศึกระหว่างทั้งสองฝ่าย สะพานแม่น้ำถล่มที่ปูเน่ในอินเดีย เสียชีวิตแล้ว สี่ศพได้รับบาดเจ็บกว่าครึ่งร้อย เกิดอุบัติเหตุสะพานเก่าแก่อายุ สามสิบสาม ปี ที่ทอดข้ามแม่น้ำ อินทรายานีในเมืองปูเน่รัฐมหาราชของอินเดียพังถล่มทำให้มีคนเสียชีวิตอย่างน้อยสี่คน ได้รับบาดเจ็บห้าสิบคน ได้รับบาดเจ็บห้าสิบเอ็ดคนและอีกสองคนยังคงสูญหายในขณะที่ฮุนมาเน็ตฮะก็มีการเตรียม รับแรงงานกลับบ้านสื่อเขมรเย้ยเดี๋ยวไทยก็ง้อขอให้กลับไป ฮุนมาเน็ตฮะนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาสั่งการให้กระทรวงและสถาบันต่างๆและเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องในเมืองเอก และจังหวัดต่างๆนะครับทั้งหมดเจ็ดแห่ง ที่มีชายแดนติดกับประเทศไทยจัดมอบบริการและประสานงานความร่วมมือเรื่องแรงงานกัมพูชาที่ประสงค์จะเดินทางออกจากประเทศไทย กลับสู่กัมพูชาการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นขณะที่สื่อของเขมรกล่าวหาคนไทยบางส่วนเลือกปฏิบัติและขู่ขับไล่คนกัมพูชาอ้างว่าไทยเคยใช้มาตรการขับไล่แรงงานเขมรมาก่อนแต่สุดท้าย จะต้องมาง้อไทยให้ สุดท้ายก็จะต้องง้อเขมรให้เดินทางกลับไปนะครับในขณะที่สัญญาณหายนะ ทั่วโลกแข่งขันเพิ่ม อาวุธนิวเคลียร์ รัสเซียสหรัฐอเมริกาครอบครองถึงร้อยละเก้าสิบส่วนจีนผลิตเพิ่มอีกร้อยหัวรบ สถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์มนะครับเผยชาติผู้ ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์รายใหญ่ที่สุดทั่วโลกต่างเพิ่มปริมาณคลังแสงนิวเคลียร์ของตนเอง และถอยห่างข้อตกลงการควบคุมอาวุธ ทำให้โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ แห่งภัยคุกคามถือเป็นจุดจบของความพยายามลดอาวุธนิวเคลียร์ที่ดำเนินการมาหลายสิบปี ตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเย็นเป็นต้นมาในขณะที่อิหร่านสาดกระสุนเข้าใส่เทลอาวีฟนะครับ โฮฟานะครับโวกลไกใหม่ทำระบบป้องกันอิสราเอลนะครับนั้นโจมตีกันเอง อิหร่านรัวขีปนาวุธถล่มเป้าหมายในกรุงเทลอาวีฟและเมืองท่า โฮฟาของอิสราเอลนะครับส่งผลทำให้อาคารบ้านเรือนพังเสียหายจำนวนมาก และกระพือความกังวลในหมู่ผู้นำชาติมหาอำนาจที่เข้ามาประชุม จี เจ็ด ในสัปดาห์นี้ว่าสงครามระหว่างสองคู่ปรับแห่งตะวันออกกลางอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งที่ลุกลามบานปลาย ไปทั่วภูมิภาคสำนักงานบริการฉุกเฉินแห่ง ชาติอิสราเอลยืนยันพบผู้เสียชีวิตอย่างน้อยห้ารายปฏิบัติการโจมตี ล่าสุดของอิหร่านซึ่งทำให้ตัวเลขการเสียชีวิตในอิสราเอลนะครับเพิ่มขึ้นเป็นสิบแปดรายและยังมีผู้รับบาดเจ็บกว่าหนึ่งร้อยคนในช่วงค่ำที่ผ่านมา ซึ่งส่วนหนึ่งของปฏิบัติการแก้แค้นของอิหร่านดำเนินการมาต่อเนื่องสี่วันหลังอิสราเอลเริ่มเปิดฉากโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านนิวเคลียร์ และขีปนาวุธของอิหร่านก่อนนะครับในขณะที่ เวียดนาม กำลังทำการปฏิรูปครั้งใหญ่ฮะยุบการปกครองระดับอำเภอหวังลดค่าใช้จ่ายของรัฐบาล สภานิติบัญญัติแห่งชาติของเวียดนามอนุมัติการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อยกเลิกหน่วยงานบริหารระดับอำเภอทั้งหมด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปครั้งสำคัญเพื่อเปลี่ยนผ่านสู่โครงสร้างการปกครองแบบสองระดับ นะครับในขณะที่ครั้งแรกในรอบหนึ่งร้อยสิบหกปีหน่วยสืบราชการลับของอังกฤษตั้ง ผู้หญิงเป็นผู้อำนวยการ อังกฤษประกาศตั้ง เบส เมเทเวลีนะครับผู้อำนวยการสืบราชการลับอังกฤษหรือ เอ็ม ไอ ซิกซ์ นะครับซึ่งเป็นผู้หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ นะครับที่รับตำแหน่งนี้รัฐบาลอังกฤษระบุว่านะครับ เมเทเวลีวัย สี่สิบเจ็ด ปี ดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายเทคโนโลยีและนวัตกรรม ไอ เอ็ม ไอ ซิกซ์ หรือเรียกว่า คิว ได้ เริ่ม ทำงานหน่วยสืบราชการลับอังกฤษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และทำงานส่วนใหญ่ในตำแหน่งปฏิบัติการตะวันออกกลางยุโรป ส่วนนายริชาร์ดมัวร์นะครับหัวหน้าสายสืบราชการลับคนปัจจุบันลาออกไปในช่วง ฤดูใบไม้ผลินี้หลังจากดำรงตำแหน่งมาทั้งหมด ห้า ปีนะครับโบอิ้ง เจ็ดแปดเจ็ด นะครับขีดแปด ต้องบินกลับหลังเกิดปัญหาเทคนิคกลางอากาศ เที่ยวบินอินเดียที่เดินทางจากฮ่องกงไปยังกรุงนิวเด เที่ยวบินแอร์อินเดียที่เดินทางจากฮ่องกงไปยังกรุงนิวเดลีต้องบินกลับฮ่องกงหลังจากที่นักบินรายงานว่าเกิดปัญหาทางเทคนิค ที่น่าสงสัยทางอากาศนะครับในขณะที่ชาวสเปนไม่ทนนะ ถือปืนฉีดน้ำไล่ยิงนักท่องเที่ยวกลางบาร์เซโลนา ผู้ประท้วงชาวสเปนใช้ปืนฉีดน้ำไล่ฉีดนักท่องเที่ยวหลายคนในนครบาร์เซโลนา ขณะที่ผู้ประท้วงนะครับเดินขบวนเรียกร้องให้พิจารณารูปแบบการท่องเที่ยวใหม่ ซึ่งพวกเขาถือว่าเป็นสาเหตุของปัญหาที่อยู่อาศัยขาดแคลนและทำลายเอกลักษณ์ของเมืองด้วย ในขณะที่สื่ออินเดียก็ตีข่าวปาฏิหาริย์พบคัมภีร์ควัด คีตานะครับแทบไม่ไหม้บนจุดเครื่องบินที่ตกนะครับอินเดียเมื่อ วันก่อนที่ผ่านมานะครับเสียชีวิตไปสองร้อยเจ็ดสิบศพ สื่ออินเดียตีข่าวนะครับภควัตคีตาคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของชาวฮินดูคาดว่าเป็น ของหนึ่งในผู้โดยสารที่ล่วงลับ จากเหตุโศกนาฏกรรมเครื่องบินแอร์อินเดียตกกลางเมืองอาเมดาบัดนะครับฆ่าชีวิตผู้โดยสารและลูกเรือและคนอยู่ภาคพื้นดินกว่าสองร้อยเจ็ดสิบศพโดยคัมภีร์นะครับอยู่ในสภาพแทบไม่เสียหายแม้ถูกเพลิงไหม้ไปทั่วก็ทำ นะครับในขณะที่ตำรวจของสหรัฐอเมริกาทำการจับกุมผู้ต้องสงสัยยิงสส มินนิโซตานะครับเสียชีวิตในบ้าน ตำรวจรัฐมินนิโซตาของสหรัฐอเมริกาทำการจับกุมผู้ต้องสงสัยถูกกล่าวหาว่ายิงสมาชิกรัฐสภาเดโมแครตและสามีเสียชีวิต ยิงวุฒิสภาอีกรายได้รับบาดเจ็บโดยอ้างตัวเป็นเจ้าที่ตำรวจ สื่อสหรัฐอเมริการายงานว่าชายคนดังกล่าวถูกจับกุมที่ฟาร์มของเขาใกล้เมืองกรีนไอซ์มินนิโซตานะครับ สำนักงาน นายอำเภอรัฐแรมซีเคาน์ตี้โพสต์บนโซเชียลมีเดียซึ่งดูเหมือนว่าเป็นภาพผู้ต้องสงสัยคือนายแวน คูเชอร์โบเดอร์วัย ห้าสิบเจ็ด ปี ที่พักอาศัยอยู่กับครอบครัวเจ้าที่ซึ่ง อยู่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งชั่วโมงโดยรถยนต์ได้สั่งให้ประชาชนล็อกประตูไว้หลังจากพบผู้ต้องสงสัยนะครับจอดในสถานที่ในเมืองเฟกซอนอยู่ห่างจากเมืองโบเดอร์ในกรีนไอซ์ทางทิศตะวันออกนะครับประมาณ สี่จุดหก กิโลเมตร ซึ่งเจ้าที่บังคับใช้กฎหมายให้ทำการตรวจค้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ผู้นำคนนี้มีแค่เงินเดือนข้าราชการแต่ชีวิตโคตรหรูหราแถมมีทรัพย์สินอีกกว่า สามหมื่น ล้าน และเขาคนนี้ก็คือสมเด็จฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาที่ครองอำนาจมากว่า สามสิบแปด ปีก่อนจะส่งต่ออำนาจไปให้ลูกชายของตนเอง เขาเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้ว่าผมไม่มีรายได้อื่นเลยนอกจากเงินเดือน ซึ่งก็อยู่ราวๆ เก้าหมื่น บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง แต่ชีวิตจริงของฮุนเซนอย่างกับอยู่คนละโลก เพราะเขาอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ขนาดใหญ่อย่างกับวังที่มีมูลค่ากว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท มีทั้งสระว่ายน้ำสนามกอล์ฟส่วนตัว ทองคำ นาฬิกาหรู รถหรู เรียงกันเป็นขบวน แล้วจากรายงานขององค์กรต่างประเทศก็บอกเลยว่าครอบครัวของฮุนเซนนั้นยังถือครองอสังหาริมทรัพย์ทั้งในกัมพูชา สิงคโปร์ และก็อังกฤษ แล้วก็ยังมีอาณาจักรธุรกิจอย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบสี่ บริษัท ซึ่งนั่นอาจจะทำให้ทรัพย์สินรวมของครอบครัวนี้พุ่งไปถึง สามหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียว โหย รวยอ่ะ เอาเงินที่ไหนมาซื้อบ้านนะ
เส้นเหนือผู้หลักผู้ใหญ่ของเมืองไทย บุญคุณอะไรกันนักหนาที่บูชาขนาดนี้ ฮุนเซนเคยเป็นชู้กับเมียแม่มึงไง
คิดเหมือนเราว่าเราต้องปกป้องอธิปไตยของเราไว้ แต่ทำอย่างไรให้ยืด การปะทะการเสียเลือดเนื้อให้ออกไปให้ไม่เกิดขึ้น ให้ไม่เกิดขึ้นแต่ยังคงรักษาอธิปไตยของเราไว้อันนี้คือเห็นตรงกันทั้งรัฐบาลแล้วก็กองทัพนะคะ ใครจะปล่อยข่าวว่าโอ้โหตีกันไม่เคยตีกันนะคะ กองทัพตอนนี้กับรัฐบาล ได้คุยกันทุกเรื่องว่าจะทำยังไงจะ move อย่างไรดิฉันเองให้เกียรติกองทัพแต่กองทัพเสมอเพราะเป็นคนหน้างานและเป็นคนรู้ในเรื่องของอาวุธทุกอย่าง รัฐบาลก็ต้องคุยด้วยว่าจะเอายังไงดิฉันเองคุยหลังไมค์อย่างไรเช็คกับกองทัพทุกครั้ง ว่าเราเดินอย่างไรที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศของเรา นี่คือสิ่งที่ทำเสมอกองทัพเองก็เช่นกันจะ move อย่างไรปรึกษากับรัฐบาลเช่นกันว่าอะไรทำได้หรือไม่ได้กรอบของต่างประเทศทำได้หรือไม่ได้ อันนี้คือการที่ประเทศเราเป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยดิฉันขอย้ำอีกครั้งว่า รัฐบาลกับกองทัพไม่มีปัญหากันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ย ช่วยกัน support กองทัพและรัฐบาลให้เป็นหนึ่งเดียวกันเพราะวันนี้เราไม่ได้ต่อสู้กันเองนะคะเรารักษาอธิปไตยของเราไว้เราพูดใน message ที่มันตรงเราพูดใน message ที่มันสามารถ รู้ได้ว่าประเทศไทยเป็นปึกแผ่นค่ะ นะคะแล้วเราก็จะไม่ได้ยอม ให้ใครมากลั่นแกล้ง ให้ใครมาใส่ร้ายให้ใครมาขู่ นะคะ เราก็เป็นประเทศที่มี
ในเชิงปรากฏการณ์ฮะสงครามระหว่างอิสราเอลนะครับกับอิหร่านหลังจากที่อิหร่านประกาศนะครับบอกว่าจะปิดช่องแคบฮามุสฮอร์มุสนะครับถ้าทางสหรัฐอเมริกาเข้ามายุ่งเกี่ยวนะครับกับ สงครามที่เกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลกับทางฝั่งอิหร่านซึ่งตรงนี้โจมตีกันไปมาเสียชีวิตกันแล้วมากกว่าสองร้อยยี่สิบสี่ศพนะครับสาเหตุหลักๆเกิดขึ้นมาจากสหรัฐอเมริกาไปวางข้อกำหนด จะต้องให้อิหร่าน นะครับดำเนินการเกี่ยวกับ เรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ นะครับไม่ให้มีการผลิตอาวุธนิวเคลียร์และให้ อิสราเอลทำการโจมตีอิหร่านนะครับในจุด ที่มีการผลิต อาวุธ นะครับโดยเฉพาะนิวเคลียร์ แล้วก็สังหารผู้บัญชาการนะครับกองกำลังปฏิวัติอิหร่านทันที นะครับทำให้เกิดความโกรธแค้นและอิหร่านก็ทำการโจมตีอิสราเอลอย่างต่อเนื่องที่ผ่านมาความขัดแย้งระหว่าง ในฉนวนกาซาซึ่งอิหร่านให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับกลุ่มฮามาสนะครับที่อิหร่านให้การสนับสนุนก็ตั้งเป็นขบวนการก่อการร้าย และก็เข้าทำการโจมตีอิสราเอลจนเป็นที่มาของความขัดแย้งที่ยาวนานมากว่าหนึ่งปี คราวนี้สหรัฐอเมริกานะครับมีรัสเซียเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะรัสเซียก็ออกตัวเข้ามาว่าอย่าใช้ความรุนแรงซึ่งทั้งสองฝ่ายก็มีความเห็นพ้องต้องกัน ในขณะที่สหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับเรื่องของการขายอาวุธนะที่มีปัจจัยสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเพราะมีการยิงโจมตีกันเมื่อไหร่การขายอาวุธย่อมจะเกิดขึ้นในทันที เรื่องของ ไทยกับกัมพูชานะครับที่ติดต่อกันมาหลายวันนะครับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะครับอุ๊งอิ๊งก็ประกาศบอกว่าจะไม่ให้เสียดินแดนจะเจรจาสันติสุขให้มากที่สุดในขณะที่ กัมพูชาโดยฮุนมาเน็ตได้มีการฟ้องศาลโลกเป็นที่เรียบร้อยการเจรจาก็ไม่ประสบความสำเร็จ ตอนนี้ฮุนเซนก็ประกาศนะครับว่าจะปิดพรมแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา ถ้าไทยยังไม่ยอมเปิดพรมแดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ฮุนมาเน็ตนะครับก็บอกว่าก็เตรียม รับแรงงานกัมพูชาจะเดินทางกลับประเทศแล้วก็จะหางานทำให้ซึ่งตอนนี้ก็คงจะเป็นปัญหาใหญ่ซึ่งเขาประเมินว่าจะมีคนเดินทางกลับประมาณ เจ็ดหมื่น คนนะครับซึ่งคนอยู่ในกัมพูชาเนี่ยนะครับที่มาทำงานในประเทศไทยเนี่ย ผมว่ามีมากกว่าห้าล้านคนนะครับตอนนี้ก็คงจะเป็นปัญหาใหญ่แต่ประเด็นนั้นไม่ใช่เป็นประเด็นหลักประเด็นหลักอยู่ที่ว่า ถ้าเกิดสงครามขึ้นมาแล้วนะครับระหว่างทั้งสองฝ่ายระหว่างไทยกับกัมพูชาใครจะชนะนะครับ ผมเรียนหุ้นส่วนฮะ ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นคือกัมพูชาเนี่ยนะครับหรือเขมรเนี่ยได้ไปขอฝรั่งเศสมาช่วยเมื่อก่อนกัมพูชาคือ ประเทศไทยนะครับโดนฝรั่งเศสยึดไปแล้วก็ไปให้กับเขมร ประกาศเป็นเอกราชขึ้นมาแยกตัวเป็นประเทศอีกต่างหากตามหลักถอยทางยุทธศาสตร์รุกทางยุทธวิธี กระจายอำนาจในช่วงล่าอาณานิคมให้ประเทศต่างๆนั้นเกิดความอ่อนแอเกิดความขัดแย้งกันเองก่อนจะออกไปก็เขียนแผนที่ ของฝรั่งเศสนะครับทับไปทับมาให้เกิดความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาพม่ากับกัมพูพม่ากับไทย ไทยกับมาเลเซียและมาเลเซียกับไทยอีกหนึ่งหากนะฮะนำให้เกิดความขัดแย้งยาวนานแต่ประเด็นตอนนี้ กัมพูชาพยายามจะดึงจีนพยายามจะดึงฝรั่งเศส นะครับแล้วก็ฮุนเซนก็บอกว่าอารยประเทศให้ มาร่วมกันกดดันประเทศไทยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้จีนไม่ร่วมซ้อมรบ กับทางฝั่งกัมพูชา นะครับ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นฝรั่งเศสที่บอกว่าจะมาตอนนี้ฝรั่งเศสก็นิ่งอยู่ นะครับก็กำลังไปยุ่งกับ เรื่องของอิสราเอลกับอิหร่าน นะครับที่กำลังทำสงครามอยู่ตอนนี้ ในขณะที่ ประเทศไทยทำการซ้อมรบทางอากาศ นะครับ กับอินโดนีเซียอินเดียอินโดนีเซียกลับมาซ้อมรบกับประเทศไทย ในขณะที่จีนยังคงนิ่งอยู่นะครับกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นผมเรียนว่าตอนนี้เนี่ย สิ่งที่ฮุนเซนก็พยายามวางเงื่อนไขวางเงื่อนไขวางเงื่อนไขตอนนี้ เขาทำถูกในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองนะครับเขาเรียกว่าทฤษฎีเกมชูรี่หรือกลยุทธ์การต่อรอง ยิ่งสร้างเงื่อนไขเท่าไหร่ก็จะมีอำนาจการต่อรองสูงขึ้นสูงขึ้นขึ้นเรื่อยๆ ฟ้องศาลโลกจะปิดชายแดนไม่ยอมถึงแม้จะยอมถอยแต่ก็ไม่ยอม นะจะต้องฟ้องศาลโลกจะเอาสี่จุดมาให้ได้ตาเมือนทมตาเมือนโต๊ดนะครับ อ่าสี่สามเหลี่ยมมรกตจะเอามาให้ได้จะต้องเป็นของกัมพูชานะจะฟ้องศาลโลก ทั้งหมดนี้มีเจตนาเดียว นะครับเจตนาเพื่อให้เกิดการเจรจายิ่งสร้างเงื่อนไขเท่าไหร่ก็จะเกิดการเจรจามากขึ้นเรื่อยๆนะครับความแรงขึ้นเท่าไหร่ก็จะมีการเจรจามากขึ้นเรื่อยเพราะเป้าหมายสูงสุดไม่ใช่เรื่องของพรมแดนไม่ใช่ตาเมืองโทษตาเมืองคมตาเมืองควายนะครับหรือว่าสามเหลี่ยมมรกตแต่เป้าหมายสูงสุดที่เขาทำการเจรจากับทักษิณไปแล้วและทักษิณก็ประกาศชัดเจนในงานเนชั่นว่าจะแบ่งกันคนละครึ่ง นั่นคือผลประโยชน์ที่ใหญ่ที่สุดในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองทั้งสองฝ่ายฮั้วกันใช่ไหมประชาชนคนไทยได้เห็นมากขึ้นยิ่งนานวันเท่าไหร่ ประชาชนก็ได้เห็นมากขึ้นเพราะยุคปัจจุบันสื่อใหม่หรือนิวมีเดียกำลังเป็นเครื่องมือสำคัญฮะว่าการเจรจาต่อรองรูปแบบดังกล่าวสังเกตไหมฮะ รัฐบาลไทยที่เกี่ยวข้องอุ๊งอิ๊งเกี่ยวข้องกับทักษิณเนี่ยเขาจะพยายาม ไม่ใช้ความรุนแรง สาเหตุที่เขาไม่ใช้ความรุนแรงกับ ฮุนเซนเพราะถ้าใช้เมื่อไหร่เขมรแพ้แน่นอนนะครับการเจรจาดีลก็จะล่มในทันทีนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ